อ่างั้นมาช่วยกันคิดนะครับมาช่วยกันคิดนะครับ จากทฤษฎี ที่บอกว่ามุมในครึ่งวงกลมเป็นมุมฉาก นะครับอ่ะขอทวนก่อน มีวงกลมใช่ไหมครับ มีจุดศูนย์กลางเนาะ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง อันนี้เกิดครึ่งวงกลมแล้วเนาะ ถ้าจุดยอดมุม อยู่บนเส้นรอบวง เนี่ยมุมแบบเนี้ยเราเรียกว่ามุมในครึ่งวงกลมมันจะเป็นมุมฉากเสมอ ในรูปเนี่ย O เป็นจุดศูนย์กลางครับ ดังนั้นเด็กๆเห็นมุมในครึ่งวงกลมหรือยังครับ มุมอะไรครับมุมในครึ่งวงกลมตอนนี้ ดูจากภาพครับมุมในครึ่งวงกลม เนี่ย O เป็นจุดศูนย์กลาง
ครึ่งวงกลมครึ่งไหนเหรอคะ
ครึ่งไหนก็ได้ครับ มันจะเกิดครึ่งวงกลมได้มันต้องมันต้องมีเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ป่ะ เออ เนี่ยตอนนี้เส้น เอ ซี ก็เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางแล้วใช่ไหม คำว่ามุมในครึ่งวงกลมเนี่ย จุดยอดมุมมันจะต้องอยู่บนเส้นรอบวง เนี่ยสมมติว่าครูย้ายจุดยอดมุมมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ เนี่ยครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นมุมในครึ่งวงกลมแล้วครับเนี่ยก็ต้องเป็นเก้าสิบองศาครับ มุมในครึ่งวงกลมจะเป็นเก้าสิบองศาเสมอ สมมติว่าครูย้ายจุดยอดมุม มาอยู่ตรงนี้ ย้ายมาตรงนี้ นี่ก็เป็นมุมในครึ่งวงกลมแล้วครับ ก็ต้องได้เก้าสิบองศา
บีเอซีค่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ บี เอ ซี พูดใหม่ พูดชื่อมุมให้ถูก
เอาตอบสิ
เอบีซีค่ะ
อ่า นี่นะครับ นี่ ตรงนี้มาจากว่ามุมในครึ่งวงกลม เป็นมุมฉาก ต่อนะเด็กๆเห็นรัศมีไหมครับรัศมีเป็นเท่าไหร่ครับ
เท่ากับสี่ครับ
เออแสดงว่าเส้นผ่านศูนย์กลางต้องยาวเท่าไหร่
แปดครับ
อืม เพราะฉะนั้นเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลาง เอ ซี ต้องยาวเท่ากับแปด เอานะ เด็กโน้ตโน้ตตรงนี้ไปเรียบร้อยยังครับ เดี๋ยวกูจะลบออก แต่ของเด็กๆไม่ต้องลบ
โน้ตเสร็จแล้วค่ะ
นะเดี๋ยวกูจะลบออกนะ จะใส่ไว้แค่สัญลักษณ์มุมฉาก นะครับรูปเดียวกันพื้นที่ต้องเท่ากันครับ ครั้งแรกเนี่ย เราหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี อีกครั้งหนึ่งเราก็หาพื้นที่ของรูปเดียวกันพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี แต่ต่างกันตรงที่ว่า เราใช้อะไรเป็นฐานใช้อะไรเป็นสูง ครั้งแรกเนี่ยนะครับ ภาพแรกเนี่ยครูจะใช้ เอ ซี เป็นฐาน สูงต้องตั้งฉากกับฐานถูกไหม บี ดี มันตั้งฉากกับ เอ ซี บี ดี จะเป็นสูง สูงกับฐานต้องตั้งฉากกัน งั้นตัวพื้นที่ มันก็จะเท่ากับ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี มันก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานก็คือ เอ ซี คูณสูงก็คือ บี ดี นะ ในขณะที่อีกรูปหนึ่ง นะสามเหลี่ยมเดียวกันเลยนะครับ แต่เราจะใช้อีกคู่หนึ่ง ซึ่งตั้งฉากกันเหมือนกัน ก็คือ M กับ N เนี่ยครับ M กับ N ตั้งฉากกันเห็นปะ อันนี้เราจะใช้ เอ บี ซึ่งยาวเท่ากับ M เป็นฐาน แล้วก็ บี ซี ซึ่งยาวเท่ากับ N เป็นสูง ฐานกับสูงมันต้องตั้งฉากกัน นะด้าน M กับด้าน N เนี่ยมันตั้งฉากกันอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี มันจึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง นะคูณ M คูณ N โอเค เอาแค่นี้ก่อน เคลียร์ไหมครับ
เคลียร์ครับ
อ่าแปลว่า ตรงนี้กับตรงนี้ต้องเท่ากันแล้วนะครับ เพราะมันคือพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี ด้วยกันทั้งคู่นะครับ งั้นครูยกมาเลยนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ m คูณ n ต้องได้เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ เอ ซี คูณ บี ดี เพราะมันก็คือพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี เหมือนกันนะ โอเค ใช้สมบัติการตัดออก ทั้งสองข้างมีหนึ่งส่วนสองคูณอยู่ด้วยกันทั้งคู่ ตัดออกไป งั้นมันก็จะเหลือ m คูณ n
M N M คูณ N เท่ากับ
เท่ากับ
A C คูณ B C ครับ
เออ เอ ซี ซึ่งยาวเท่ากับแปดคูณกับ บี ดี ในรูป บี ดี เป็นสาม เส้น บี ดี เป็นสามนะก็เลยตอบยี่สิบสี่ครับจบแล้วแค่นี้ <laughs> จบเล่มพร้อมกับเกือบหมดเวลา
เวลาเป๊ะมาก
เป๊ะมาก คราวหน้าต่อสสวนรอบสองแล้วนะครับ อย่าลืมไปเอาชีทที่บ้านกฤษนะครับนะ ก็แวะไปเอาวันที่เปิดเรียนเนาะจันทร์อังคารอะไรพวกนี้นะหรือไม่ก็โทรถามบ้านกฤษก่อนนะครับว่าโอเคชีทพร้อมแล้วเนาะอะไรเงี้ย
ครับผมครูครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ